ส่วนกรณีที่ปปช.ชี้มูลความผิดอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับพวกในคดีเงินทอนวัดพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมกว่า หกสิบห้า แห่งเป็นเงินกว่า เก้าสิบ กว่าล้านบาทนะครับล่าสุดก็มีการเปิดเผยถึงแนวทางในการที่จะติดตามแล้วก็ริบทรัพย์คืนตามกฎหมายครับ เมื่อวานนี้คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกับพวกในข้อหาร่วมกันเบียดบังเงินอุดหนุนในโครงการบูรณปฏิสังขรณ์และการพัฒนาวัดจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม หกสิบห้า วัดเป็นเงินกว่า เก้าสิบสาม ล้านบาทครับหลังจากพบว่าได้ขอเงินทอนคืนจากวัดโดยหลังโอนให้แล้วก็ขอคืนประมาณร้อยละแปดสิบ อ้างว่านำไปใช้ในกิจการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและบางส่วนจะโอนให้วัดอื่นที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ทำให้วัดหลงเชื่อยอมโอนเงินคืนให้ครับ ทางผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ภาคเก้าบอกว่าสำหรับการตามเงินคืนก็มีอยู่หลายวิธีโดยเฉพาะกฎหมายใหม่ที่เอื้อให้ปปช.เนี่ยสามารถยื่นต่อศาลขอให้ริบทรัพย์ตามมูลค่าได้หากสืบทราบเส้นทางการเงินว่าโอนให้ใครไปบ้างระหว่างที่มีการต่อสู้ในชั้นศาลครับ
ก็ถ้าเรารู้แน่นอนว่าไปถึงใครยังไงเนี่ยเราสามารถให้ชดใช้ได้ แม้เราไม่เห็นตัวเงินตัวทรัพย์ในขณะนี้ก็ตาม แต่เป็นหน้าที่ของจำเลยเนี่ยจะต้องเอ่อ เมื่อเอ่อได้ข้อเท็จจริงว่ามีเงินไหลเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็สามารถ ขอให้ศาลบังคับเอาทรัพย์จากของจำเลยคนนั้นนะครับนั้นๆเนี่ยมาคืนแก่แผ่นดินได้ครับในส่วน
นอกจากนี้ปปช.ภาคเก้ายังได้ติดตามความคืบหน้าอีกหลายคดีเลยนะครับอย่างเช่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับการจัดซื้อจัดจ้างการสร้างประติมากรรมรูปปั้นสัตว์ทะเลห้าชนิดที่ราคาหลายฝ่ายมองว่าอาจจะสูงผิดปกติหรือไม่ของเทศบาลตำบลปานาเระจังหวัดปัตตานีตัวหนึ่งเนี่ยเกือบหนึ่งล้านบาทนี่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับล่าสุดปปช.จังหวัดประจประจำจังหวัดปัตตานีก็ได้ดำเนินการตั้งเหตุอันควรสงสัยและอยู่ระหว่างไต่สวนข้อเท็จจริงแม้ว่าทางเทศบาลจะอ้างว่าวัสดุที่นำมาใช้ก่อสร้างเนี่ยเป็นส่วนผสมของเนื้ออัลลอยเคลือบทองเหลือง เป็นเนื้ออัลลอยเคลือบทองเหลืองเหลวซิกานายที่มีราคาแพงนะครับ ส่วนการตรวจสอบการเข้ารับราชการของนักเรียนนายสิบตำรวจของสำนักงานตำรวจภูธรภาคเก้าก็มีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการดำเนินการที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตหรือไม่ หลังพบข่าวการทุจริตมาจากสนามสอบของจังหวัดสงขลาครับ ล่าสุดปปช.ภาค เก้า ได้ทำหนังสือขอทราบข้อเท็จจริง และขอเอกสารหลักฐานกรณีการทุจริตการสอบเข้ารับราชการนักเรียนนายสิบตำรวจ ไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา โดยทราบว่าตำรวจได้แต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริง และพบว่ามีกลุ่มผู้ร่วมกระทำผิดหลายราย และพบข้าราชการตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้อง จึงได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ และก็มอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาไปแล้วครับ นอกจากนี้ปปช.ภาค เก้า ยังได้รายงานถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับนายประดิษฐ์จาริยะ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบต.เกาะหมากจังหวัดพัทลุงกับพวก ในคดีจัดซื้อจัดจ้างแพงกว่าความเป็นจริง และการเปิดจ่ายงบเป็นเท็จ เบิกจ่ายงบเป็นเท็จนะครับ โดยพบว่าบางคดีศาลตัดสินแบบไม่รอลงอาญาไปแล้วครับ